ป๊บนึง นี่ไงตั้มคุณปะ
ไหน
เนี่ยคุณปะ
ไม่คุ้น
จบละ ทีเด็ดมากกูบอกเลย
แต่บึมมาก
โหดูดิ หัวเด็กกี่ขวบเนี่ยโห
แต่หุ่นยังไงกูก็ให้พี่แก้วกูอยู่ดี
เออนั่นน่ะของดีอะ เรียวเรียวเรียวเป็นชั้นเลยโหโดนตอกเลย พี่แก้วก็ไม่หลุดในนี้ด้วยไอ้เหี้ย มึงได้ดูฟรีเสียดาย เดี๋ยว เรียวเป็นชั้นเลยโหโดนตอกเลย
เน่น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 
พี่แก้วก็ไม่หลุดในนี้ด้วยไอ้เหี้ย มึงได้ดู
โอ้ยน้ำตกเลยอะ
ฟรีเสียดาย
เหี้ย
เดี๋ยว เรียวเป็นชั้นเชิญมาดิโอ
เล่นวาโลอยู่เหรอตั้ม
ลองเทสดูอะปืนที่
อะไรนะ
เล่นวาโลอยู่เหรอ
เออ กดแรงอยู่มาแบกน้องคือแรง
โอเคตาม
อย่างชอบเลยแบบเนี้ย หุย ใส่โซ่แล้วเนี่ย เสื้อในแบบใหม่ปะเนี่ย
I'll take point.
ใส่เหลือเกิน น่าโดนเฉียดอะ เย็ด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  โดนฆ่า
Relink's success has GTI scratching their heads, and they can't help but retaliate. The trenches are your first line of defense. Hold them here with all your might. Use artillery to carry out long-range strikes. If they push through, form defensive lines at the village. Their final target is our power supply,
เฮ้ยตาน
อีกละเอ้
Windy Ridge Power Station.
ยท้อตอนเนี้ย
Do not let them gain access to the control room and cut off our power.
เดี๋ยวกู
ฮะฮะ
Hold the
ให้มันยกจอมดูแป๊บนึง
ว่า
station.
เดี๋ยว
Relink depends on it.
แป๊บนะแป๊บ
ไหนเนี่ย
แป๊บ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 
โอเคโอเคโอเคมาแล้วบอก
นี่อ่ะเนี่ยอ่ะอ่ะ
ไหนวะ
ปุ่มทำนะ
อันนี้อะไร VK เหรอ
โอเค
ฮะ อ๋อเท ดา แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาค้างไอสัตว์ ได้ได้ มาละ ลงยังช้าอ๋อแค่ มาแล้ว ไงจะได้ป่ะโอ
ไม่ได้ใช้เลยใช้โลมาตัวเองอยู่
อ๋อ โอ้เวยบัง หน่อย มีใครเห็นกูไหม ดูเรียกดิไอ้เหี้ย
น่าจะตายแต่ยังไม่เคยเห็นหรอก
เว้ย โหมึงโดนตั้งแต่ตอนนี้เลยเลย กูได้เทสหน่อยดิ อยู่ไหนกันเนี่ย ไม่กระตุกเฉยเลยวันเนี้ยอะไรเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรคอมกูเนี่ย
เปล่า
มึง stream จออยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ปกติ stream มันไม่เป็นเงี้ย ตอนเล่นแล้วไม่ stream ก็ไม่มันก็ไม่เป็นเงี้ย หรือมันยังไม่นัวก็ไม่รู้ โวยสไน พูดปุ๊บมาปั๊บ
อืม
มาเต็มเลย โวย กัดลิ้นตายก็ได้ มีคนมาพอดีเลย ผม เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยสัตว์มองไม่เห็น ข้างบนเหรอ คมคม เว้ยมึงโคตร